ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ที่บ่อตกปลา VIP 99 นะครับนิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับ ในวันที่ 10 นะครับ เดือน 12 68 นะครับ ครับก็ยังลุยกันต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะให้เสร็จนะครับ สัก 60% นะครับของทั้งบ่อนะครับ ก่อนปีใหม่นี้นะครับ ก็ดำเนินงานนะครับ ตัวที่จำเป็นก่อนนะครับ ให้กับทางเจ้าของบ่อนะครับ เพื่อจะได้เปิดบ่อนะครับ เป็นบางส่วนก่อนนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ครับผู้ติดตั้งกำแพงหินนะครับกันดินมาตรฐานนะครับ ก็ทีมงานช่างหนูพัทยานะครับผู้ติดตั้งนะครับ งานก่อกำแพงหินนะครับ รอบบ่อตกปลา VIP 99 นะครับ นิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับก็ขอฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยาครับที่เบอร์โทร 0830058515 ครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยาครับ การันตีเรื่องความแข็งแรงความสวยงามครับ 100%นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ